สวัสดีครับ พบกับช่องปูคนเลี้ยงควายเหมือนเดิมนะครับ สูตรนี้ให้กินเช้าเย็นนะครับ ช่วงที่ ไม่มีหญ้าสดให้กินนะครับ พี่น้อง ผมจะทำแบบนี้ ทั้งเช้าและเย็นนะครับ ให้กินของหวานอาหารเช้าแล้วก็ของหวาน อาหารเย็นไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็นี่ครับ ต่อด้วยการกินฟางครับ มาดูกันครับว่าเขาจะกินฟางดีไหมครับ ผมทำแบบนี้เขาจะกินฟางดีมากครับพี่น้อง เขาจะดึงกินครับ ถ้าเรา ห้อยฟางแบบนี้ครับข้อดีหนึ่งเลยครับ เขาได้กินทั้งวันครับพี่น้อง เขาหิวเขาก็กินนะครับ สองครับประหยัดด้วยนะครับ เขาจะไม่เหยียบนะครับ ถ้าเราใส่ในรางเขาจะดึงแล้วก็หล่นไปก็อาจจะ เหยียบได้นะครับ นี่ครับ กินดีมากครับ หลังจากกินของหวานอาหารเช้าเสร็จนะครับ พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีหญ้าสดให้กินนะครับหญ้าสดหมดครับ ต้องไปหาที่อื่นมาให้กินครับ มีบ้างไม่มีบ้างครับ วันไหนมีก็จะให้กินแต่ช่วงเย็นนะครับของหวาน แต่ถ้าวันไหนไม่มีก็ให้กินทั้งเช้าและเย็นนะครับ แล้วก็กินฟางต่อตามที่เห็นนี่แหละครับพี่น้อง กินดีทุกตัวนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ตัวฝั่งนู้นครับ เก็บกินฟางที่หล่นนะครับนะ การเลี้ยงของผมก็ประมาณนี้ครับ ช่วงไหนที่ไม่มี หญ้าสดให้กินก็จะเลี้ยงแบบนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงอยู่ในคอกนะครับ เพราะว่าเขา หว่านข้าวกันหมดแล้วนะครับ ปล่อยไม่ได้ครับ ช่วงนี้ฝนตกครับคอกก็จะแฉะๆหน่อยนะครับ ยังไม่ได้เก็บ มูลออกจาก คอกเลยครับ ช่วงนี้ แฉะครับ เก็บยังไม่ได้ รอให้ฝน ไอ้ไม่ตกสักสองสามวันให้แห้งสักนิดค่อยเก็บนะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นแปลงหญ้าที่ผมปล่อยให้กินนะครับนี่ หมดแล้วครับ กินได้ห้าวันครับ หมดเกลี้ยงแล้วครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องปูคนเลี้ยงควายด้วยนะครับ สวัสดีครับ